กลับ มาเหมือนแต่ก่อนจะได้รังเก่าที่เราเคยนอนเสียดายละแต่คอน จะลงและคอยได้เจ็ดราตรี เออกุกเออกุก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 เน่เท่านี้ และนาฉันไม่ได้กินปลา และกินหอย มายืนโศกาน้ำตาไปพลอยเหลียวแรงก็น้อยลงไป ทุกที เตโชธาตุก็พาดเท้า กายสั่นเท้านะมาอยู่ที่อาปาก พงาบ นาปงาบ นาประงาบ ลมดับพอดีดวงวิญญาณนี้ออกจากร่างกายทิ้งร่างให้นา เป็นเท่าทมดินนะด้วยอำนาจสินนะที่นางเลื่อมใส พาดวงวิญญาณ ก็ลอยไป จุติอีกหมายนะไม่ลังลอ ชมนาง ไปเกิดในเมืองมนุษย์ ว่าผลบุญนาง ไปเกิด ในเมืองมนุษย์ ว่าผลบุญ นอที่สุดไปเกิด พันนันในเมืองมนุษย์ นาวชมนาง ไปเกิด ในเมืองมนุษย์ ว่าผลบุญ ที่สุดก็ไปบังเกิด ในเมืองมนุษย์ นะว่าเป็นบุตรของนายช่างหมอ ฉันขอเลี้ยวรัด เลี้ยวรัดอัดแลนกยาง เข้าไว้แต่เพียงย่อย่อ เอาไว้ สร้างโบสถ์ให้เสร็จ แล้วค่อยมาฟังต่อ กันอีก นะ สักตอนนะ นาน ครึ่งครึ่งและ
สาธุ
นี่คืออานิสงส์
อานิสงส์
นะที่ ได้สร้าง
ครับ
โบสถ์
สร้างโบสถ์สร้างศาลาเอาไว้
ครับ
นิเว ลา การ ก็ลาย โมงเกินก่อนจากลาเดินกลับไปปาน เจะทอ จงน้อมคำนับมารับ เอาพอแล้วก็จากประเทศกันก่อนสักสี่ประการ ก่อนจาก คุณโยมไป ฝากถ้อยเป็นคำพรหนึ่งอายุ เนววายชีวิตนะก็ขอให้โยมสถิตในยังยืนนานว่าสอง วันโน ให้โสภาพันในว่าสาม สุขสันต์ว่าสี่กำลังเนให้ร่ำรวยเนว่าเงินทองมากองเต็มค่าให้มีเงินตราไว้เป็น ให้มีเงินตราไว้เป็น ตันตันให้มีเรือกำปั่นไปถึงไทเป รวยแหวนเพชรสังเกตกระรัดให้มีสมบัติ จนท่วมบอมเบหรือจังหากิน ในถิ่น ทะเลก็ให้มีเรือตังเก เรือเมเรือยนต์ เรือจาง หากิน ในการทำนาให้มีข้าวปลา เอาไว้เรือขายให้มีบ่าวข้าช้างมาวัวควาย เป็นเจ้านายขึ้นชื่อลือชาลูกเนนมัง วันนี้โลกเนนวัฒนาต้องขอลาไกล ลา ลาลา ต้องลาลาไปวันนี้โอกาสหน้าถ้าหากว่ามี โอกาสหน้าถ้าหากว่ามีสององค์ชั้นนี้ก็จะมาเทศให้ฟัง จากไปสเวเวเว จะจากไปสเวเวเว ถ้าบุญยังมีแล้วคงจะได้กลับมาไม่มรณาแล้วคงจะมาเนาะกันอีกใหม่ ถ้าหากไม่ตายแล้วคงจะได้เจอกัน จากไปโออะไรโยมญาติจากไปอะไรธรรมัดก็แต่ว่าตัวฉันอาจนี่อาจจะไปกันหลายวัน บอกเอ้ยบอกขอบอกคุณโยมของฉัน นานแล้วไม่อยากกวนใจ นานแล้วเอ่ยปากก็เกรงใจ ขอแบงค์ร้อยอีกใบจะเอาไปเติมน้ำมัน อีกร้อยคงดีโยมญาติอีกแบงค์คงดีโยมญาติพรุ่งนี้ไม่ต้องบิณฑบาต
อ้าว
คงจะนอนฉันไปหลายวัน
อย่างงั้นอย่างงั้น
ดอกเอ้ยดอกเยาหยอกหลอกเล่นโยมฉันนานแล้วไม่อยากกวนใจ นานแล้วจะเรียกก็เกรงใจ โยม โยม แกหมดตัวกันแล้วใช่ไหมถึงเอาแต่มองหน้ากัน
ฮะ
จับตาตีตาจ้องทำไมต้องมองมองให้เน้นไว้วัน มองทำไมไม่เห็นจะมีรางวัล มองทำไมไม่มีรางวีรางวัลแล้วมองให้เน้นใจสั่นจึงหันหน้าไม่กล้ามอง วันนี้มาเทศก็มาด้วยใจ ของอะไรก็ไม่ได้เอามาฝากรักโยมหอบธรรมะดีๆมาฝากไม่หิ้วของอื่นให้ยุ่งยากหนักไม้หนักมือเอามาทำไม ตอนนี้เนนเดือดร้อน
เป็นไง เดือดร้อนอะไร
หาเงินผ่อนรถไม่ไหว
แน่
ลูกเนนมาเทศไม่ได้หวังกอบโกยลูกเนนมาเทศไม่ได้หวังกอบโกยโอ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 ย โยม
ทำไม
อีกใบจะได้ไหม
<laughs>
โอ้ยอ่อนใจ เรียกเท่าไรไม่เห็นใจอ่อน มาแล้วแม่
ไหน
โน่นน่ะเดินมาแล้ว
โอ้กำลังมา
เรียกเท่าไรไม่เห็นใจอ่อน หรือรอให้ฉันมรณาไปก่อนหรือรอให้ฉันมรณาไปก่อนสงสัยเจ้าหล่อนจะเก็บเงินซ่อนไว้ เทศมานานเต็มทีโทโยมคนดีอีกใบก็ไม่ได้ หรือจะให้เทศจนขาดใจละหรือจะให้เทศจนขาดใจ
หมดแล้ว ทำบุญหมดแล้ว
โท
อืม
ใจอย่าดำเลยนอ หรือว่าเนนวัฒนารูปร่างไม่หล่อ หรืออาจารย์บุญเลิศรูปร่างไม่หล่อ
อืม ใครบอก
ขอวอนแม่พ่ออย่าได้ติติงรูปร่างหน้าตาไม่มีเครื่องสำอางมาแต่งธรรมะดีๆทางแท่งอย่าได้ประวิง
ไอ้เรื่องรูปร่างไม่ต้องห่วง
สาวสาวสนใจรีบมาจองแม่ไม่สนใจเชิญมาจอง ถ้าเป็นกระเทยอยู่เฉยๆอย่าเพิ่งมามอง
อ้าว
ขอร้องว่างานไม่ว่างจริงๆมีงานเมื่อไหร่ก็โทรมาจะทำขวัญเมื่อไหร่ก็โทรมา
นึกว่าจะเหมาหมด อย่างนั้นอย่างนั้น อย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น
ศูนย์แปดห้า สองเก้าหกเจ็ดสามศูนย์ห้า
แน่ เดี๋ยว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  บอกหวยหรือเลขโทรศัพท์
ไม่ใช่เบอร์โทรศัพท์
เบอร์โทรศัพท์นะ
ศูนย์แปดห้า สองเก้าหก เจ็ดสามศูนย์ห้า จำจำจำไว้ด้วยมันไม่ใช่หวยงวดหน้า ลามาลาเดินหลังเอ้ยโอจิงลิงเอ้ยโอจังลัง ลูกเนนต้องลาคืนหลัง อย่านั่งนาเสียวกันเลยหนอ อีกสักใบมีบอ ลามาลาเดินหลังเอ้ยโอจิงลิงเอ้ยโอจังลัง จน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 นี่ โยมโยมโยมที่นี่แลดีก็ให้รางวัล ลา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  ลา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 ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทองขอให้เจ้าภาพจงเจริญลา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  ลาลา ลาลัง
อ้าว ไปแล้วมั้ง
ยัง
มองหาอะไร
ดูว่าโยมทำบุญหมดกันหรือยัง
โอ้ย
ลาลาลา ลาลัง เห็นโยมหมดสตังค์ลูกเนนก็เลยต้องลา
อืม ลาก่อน เฮ้ยคุณยอมทั้งหลาย หญิงชายที่นั่ง จงน้อมคำนับ มารับเอาพรจากอาตมาเสียก่อน สักสี่ประการอายุแท้ ให้แค่ร้อย จะมากหรือน้อยแต่อย่าให้ตาม กว่านานวันนะ ชวี ให้มีสีสันนผุดพอง ผิวพรรณ เน ดังจันเพล ว่าสวรรค์สุขาโอ ยสวัสดิ์สุขะให้ยอมสุขี สุขอาทวีปเนอย่าวายเวนขอให้สุขดี และดูเด่น ให้สุขนักกระเด็นนักก็ไปมาดังดวงดาวให้สุขแท้ อย่าแพ้ทุกข์ จงเจริญสุข อย่าได้มีเศร้า หัวโศกอาจะแลจนร่างกายแก่เท่าว่าอายุโยมเรา ให้ครบนาจำนวนสุขทางโลก สุขทางธรรมแน่สุขจอ เป็นน้ำ และเป็นนวลสุขชาตินี้ ให้มีครบถ้วน สุขชาติหน้าล้วนนะก็ขอให้เลิศ วิไรพละกำลัง ในเอ้ยนะคุก นะคุกนะคุกนะคุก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 แนมพระ กำลังเนให้ตั้งมัน นังสอดา บาน โอ้ยิ่งใหญ่เอาด้วยอำนาจจิต ให้รอบนิมิตนาถวายฝากคุณโยมไว้ ให้ท้าวร ว่าอิดชินตังนาโอลาโอปัตนาชิตังให้สมดังดังรูปอวยพรพี่ออกจากอก ดับโลกคลายร้อนให้หยุดพิมพ์และพรในรถ คำพีในอนวสานเป็นการสิ้นสด ย่อหน้าสมมติจบและพรเพียงนี้กล่าวและลาต่อก็เห็นต้องพอเสียทีให้ยอมสุขสวัสดี กันหมดนะทุกคนจะจากยอมไป เอ้ยนะคุก นะคุกนะคุกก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 ุกแนมจะจาก ยอมไป ในวันนี้ก็เหมือนมิ่งมัดสีต้องจากพระเวสสันดรมัดสีจากไป จากไปแม่ยามเย็นยังกลับอาตมาตะละลาละลาบ กลลายอมจะลืมลองแต่ฉันรับลองลืมยอมไม่ลองขอจด บรรจองจำใส่หัวใจ ยจะจำแต่หน้า ญาติโยมที่นั่ง ซ้ายขวาหน้าราง มีมากรายทั้งขาวทั้งดำเอ็นนะคุกนี่โอ้นะคุกนะคุกนะคุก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 แน่ทั้งขาวทั้งดำก็ฉันยังจำหน้า ได้แต่ยอมชื่ออะไร อะไรแต่ยอมชื่อ อะไรก็ฉันไม่รู้จักเลยไม่รู้จักน้ำ เออนะคุกเออนะคุกนะคุกนะคุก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 แน่ไม่รู้จักน้ำ ไม่รู้จักน้ำก็พระจะจำแต่หน้าเห็นตัวติดตา คุณยอมเอ๋ยจะจำใส่จิตก็จะไม่คิดลืมเลย จนร่างกายกายโศช่างตะกอนจะตั้ง สติให้เป็นก็อมตะด้วยความสัจจะ ไม่ขอลืมก่อนจะจากโยมไป เอิงคุกเอินนะคุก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 แนบจะจาก โยมไป ในวันนี้ น่าจะจากนโยมไป ในวันนี้ถามยอมดูอีกสักทีว่ามีใครรัก เออใครรักฉันบ้างโยมไม่ต้องยกมือบอกโยมไม่ต้องออกเสียงดังก็เพียงแต่ควักเอาสตังเดินมาแต่ยามแล้วก็เข้าใจ พอเอ้ยทอเอ้ย พอเอ้ย ทอเอ้ยมัวนั่งเฉยกันอยู่ทำไม ไม่ให้พระพระเลยต้อง ร้อง ไม่ให้พระพระเลยต้องร้อง พระพระเลยต้องร้องร้องว่าเจ็บกระดองใจ นั่งกันเป็นแถวแถว นั่งกันเป็นแถวแถว หมดตัวกันแล้วหรือยังอย่ามัวนั่งฟังพระเอกเข้าร้องประเดี๋ยวยอมพี่ยอมน้องจะต้องเป็นลม จริงหรือไม่จริงไม่ขอทวงติงเป็นคำมั่นสัญญาถ้าเชื่อคำฉันแล้วมันจะเข้าตำราหมดตัวขึ้นมาอย่าด่า อย่าด่า อย่าด่าพระก็แล้วกัน จบแล้วพอแล้วไม่เอาแล้ว เลิกเอาไว้โอกาสหน้าฟ้าใหม่ก็มาเทศกันใหม่ นะสำหรับท้ายที่สุดในการเทศนา ในวันนี้นะสำหรับญาติโยม นะที่เช่าซื้อแผ่นซีดีนะทุกคนทุกท่าน นะเมื่อโยมซื้อซีดีแล้วโยมจงจำใส่ใจว่าโยมนั้น ได้มีส่วนร่วม สร้างพระอุโบสถ ให้กับวัดหมกแถวเป็นที่เรียบร้อย นะสำหรับญาติโยมคนใดที่จะ ร่วมด้วยช่วยกันในการสร้างโบสถ์ให้สำเร็จลุล่วง ไปด้วยดีนะโยมจะช่วยกันบริจาคอิฐหินปูนทราย นะหรือว่าโยมจะจับจองเป็นเจ้าภาพนะในไม่ว่าจะเป็นเสาก็ดี นะหรือว่ากระเบื้อง นะอะไรต้องมีอะไรมากมายหลายอย่างก็ให้โยมนะติดต่อมาทางวัดตามหมายเลขเบอร์โทรศัพท์ นะให้โยมจำเขาไว้ว่าเบอร์โทรศัพท์จำให้ดีศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ เก้า สี่ หก ศูนย์ สี่ แล้วก็ศูนย์ แปด ห้า หก ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง นะเท่านั้นยังไม่เพียงพอถ้าเกิดโยมมาวัดหมกแถวไม่สะดวก ก็ มีจิตศรัทธาที่จะร่วมด้วยช่วยกันบริจาค นะผ่านทาง ธนาคารกรุงไทยหมายเลข บัญชีก็เดี๋ยวก็จะมีให้ญาติโยมได้เห็นกัน นะเป็นบัญชีของวัดหมกแถวโดยตรง เอาละท้ายที่สุดนี้อาตมาภาพทั้งสองรูปนะไม่มีอะไรจะให้โยมก็ขอ อำนวยอวยพรให้ญาติโยมทุกคนมีความสุขความเจริญโยมจะคิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาด้วยกันทุกท่าน เทอญ ขอเจริญพร
โองงอยละชาโองงอยนี่เรามาว่าเพลงช่อยกันสักหน่อยพี่น้องมันเป็นทำนองละเอ้ยทำนองไทย ทำนองละเอ้ยทำนองไทยสวัสดงสวัสดีท่านผู้ฟังและที่มานงมานั่งละไม่ไปนงไปไหนวันนงวันนี้จะร้องพงร้องเพลงจะบรรลงบรรเลงเป็นเพลงธงเพลงไทยเชิญมาฟังเพลงช่อยกันสักหน่อยคุณค่าทั้งคุณนายคุณนาและอย่าพึ่งนายญาติโยมที่มาละนายนะที่มองไอ้ญาติโยมที่มานายนะที่มองเชิญมาฟังผมร้องหน่อยเป็นไร ฉันมาร้องไม่หยุดที่พุทธคยาและฉันมาร้องไม่หยุดที่พุทธคยามูลนิธินี่นาโยมจำไว้ขอบอกพี่น้องที่ผ่านไปผ่านมาละขอบอกพี่น้องที่ผ่านไปผ่านมาเชิญแวะบูชามากราบไหว้ มากราบมากราบไหว้มีหลวงพ่อโตและพ่อมรังสีเกจิองค์เนี้ยดังทั่วไทยมีพิฆเนศจัดเป็นหมู่หมวดอีกทั้งหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ วัดช้างวัดช้างให้ เจ้าแม่กวนอิมปางพันมือมีญาติโยมนับถือกันมากหลายมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์และอีกหลายอย่างวันไหนท่านว่างเชิญมาไหว้ ถ้าท่านนั้นหนาได้มาที่นี่ถ้าท่านนั้นหนาละได้มาที่นี่จะได้เป็นเศรษฐีเมืองไทยเอชาเอชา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 หน่อยแม่เอ๋ย จะขอ สืบสาน นิทานอีศพนะท่านที่เคารพ ผู้ฟัง ทั้งหลายเป็นข้าติธรรม ไว้จำสอนใจ เด็กเล็กผู้ใหญ่ฟังได้ ทุกคนเรื่องนก กระสา กับหมาป่านั้นแหละเป็นเรื่องนิทานเล่ากันก่อนโน้นหมาป่านั่นนอกลางคอ หมาป่านั่นนอกลางติดคอตนหมาป่าดิ้นรนจนหมดหนทางกืนก็ ไม่ได้คายก็ ไม่ออกนะใครย้อนและใครยอกไม่ออกเลยก้างพบนกแนกระสา คิดว่ามีทางขอร้องเสียงดัง หาทางช่วยที่ฝ่ายนก กระสา เออ เออ เออเออ ฝ่ายนก กระสา จึงว่าเพื่อนเอ่ยตัวเราไม่เคยช่วยเลยเรื่องนี้มาป่า ก็ว่าช่วยข้าสักที ไม่ให้ช่วยฟรี จะมีรางวัลกระสาย้อนคำ ให้จำสัญญาท่านอาปากมาเข้าหาเรานั้นมุดหัวเข้าไป ในปากหมาพลันก้างในคอนั้นแล้วก็คาบกัน ออกมาก้างออกจากคอ ก็ขอ รางวัลเจ้าหมาป่านั้นกลับลืมสัญญาหมาป่า ตะคอก พูดออก มาว่าเจ้านกในกระสา มาลืมบุญคุณ เจ้าเอาหัวใส่ มาในปากข้าข้าไม่เมตตาเจ้าต้องสิ้นสูญไม่นึกถึงดวงแล้วมาห่วง บุญคุณเราสองสิ้นสูญหมดบุญ กันไป ไม่นานต่อมา หาปลากินต่อกลางป่าติดคอตัวงอล้มงายเลือดออกคอตน ทุรนทุรายกลางปลา อันใหญ่ขวางใน ลำคอเห็นนก กระสามาป่าดีใจรีบวิ่งเข้าไป เข้าไปงอนงอช่วยหน่อยกระสาจงอย่ารีรอก้างปลาติดคอเอาออก ให้ทีฝ่ายนก กระสา เอ้ยเอ้ยเอ้ย ในฝ่ายนก กระสา ฟังมาป่ากล่าวเจ้าลืมคุณเก่าเราขอหลีกหนีก้างป่าติดเนื้อคอ พอกันที่สูญสิ้นความดี อย่างนี้เลิกกัน อย่างนี้เลิกกัน ฝ่ายนก กระสาเอ่ยเอ่ย ในฝ่ายนก กระสาฟังมาป่ากล่าว